สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนมาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ TrueMove ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นซิมใหม่นะคะ ซื้อซิมใหม่ลงทะเบียนนะคะ เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถสมัครได้ หรือจะย้ายค่ายมาในเครือข่ายของ TrueMove ก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ซื้อ ใช้ซิมเก่าอยู่แล้ว บางคนอาจจะสมัครได้ บางคนอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ไม่ได้สมัครทุกเบอร์สำหรับเบอร์เก่านะคะ แต่ถ้าเป็นซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนใหม่นี่สามารถทำได้เลยนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับแพ็กเกจในเครือข่ายของ TrueMove นะคะ ก็มีให้เลือกหลายแพ็กเกจเลยนะคะ แต่แพ็กเกจที่หมอนจะแนะนำแพ็กเกจแรกเลยนะคะ ก็คือแพ็กเกจที่ราคา สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สามร้อย บาทต่อเดือนแพ็กเกจเนี้ยคุณจะได้อินเทอร์เน็ตนะคะ มาให้นะคะ รวมแล้วอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย จิก นะคะ แล้วเมื่อเราใช้งานครบหมดแล้ว หนึ่งร้อย จิก จากนั้นเราจะใช้ต่อที่ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิตนะคะ แพ็กเกจนี้สามารถโทรฟรีนะคะ โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โทรนานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ โทรได้ตลอดนะคะ ไม่จำกัด แต่ว่าจำกัดนาทีแค่ สิบห้า นาทีนะคะ แพ็กเกจตัวนี้นะคะ มันจะได้เน็ต ห้าจี นะคะ มาให้เต็มสปีด ยี่สิบ จิกนะคะ แล้วก็เน็ตแถมฟรี ยี่สิบ จิก เน็ตแถมฟรีคุณต้องกดรหัสนะคะ ซึ่งเขาจะส่งมาในข้อความให้เรากดรับสิทธิ์ หลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเน็ต ห้าจี เต็มสปีดอีก ยี่สิบ จิก หลังจากนั้นเราจะใช้ต่อเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตนะคะ อีก หกสิบ กิกนะคะ รวมแล้วคือได้ หนึ่งร้อย จิกนะคะ แพ็กเกจนี้ถ้าใครต้องการนะคะ เติมเงินให้ครบ สามร้อย บาท ราคารวมภาษีแล้ว กดรหัสดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน เจ็ดห้าเก้าเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สองนะคะ ที่หมอจะแนะนำอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ คุณจะได้เน็ตนะคะ รวมอยู่ที่ หกสิบห้า กิก นะคะ ก็จะแบ่งเป็นเน็ต ห้าจี เต็มสปีด สิบ จิกนะคะ แล้วก็เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตอีกจำนวน สี่สิบห้า จิกนะคะ และมันจะมีเน็ตที่แถมฟรีมาหลังจากที่เราสมัครแล้วให้ดูที่ข้อความคุณได้รับเน็ตฟรีจำนวน สิบ จิก กดรหัสรับสิทธิ์นะคะ ก็กดรหัสตามนั้นที่เขาส่งมาในข้อความเลยนะคะ แพ็กเกจนี้เมื่อใช้งานครบเต็มจำนวน หกสิบห้า จิกแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ต่อที่ความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะคะ แพ็กเกจนี้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกัน ไม่จำกัดนานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าต้องการสมัครนะ กดรหัสดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน หนึ่งสองสามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สามนะคะ แพ็กเกจที่สามที่หมอนจะแนะนำที่ขายดีก็คือราคาถูกนะคะหนึ่ง อ่า สองร้อย บาทต่อเดือน สองร้อย บาทต่อเดือนอาจจะได้เน็ตนะคะ ไม่ค่อยเยอะสำหรับคนที่ใช้งานเยอะๆ แต่อาจจะพอดีสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ สองร้อย บาทต่อเดือนได้เน็ตนะคะ รวมอยู่ที่ สี่สิบ จิก สี่สิบ จิกนะคะ จะได้เน็ตความเร็วนะคะ หก เมกะบิตจำนวน ยี่สิบห้า จิกนะคะ แล้วเน็ตแถมฟรีเต็มสปีดมาให้อีก สิบห้า จิกนะคะ เป็นเน็ต ห้าจี เต็มสปีด สิบห้า จิก ต้องกดรับสิทธิ์ในข้อความเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาเลยบอกว่าคุณได้รับเน็ตฟรีจำนวน สิบห้า จิก กดรหัสดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน จุดจุดจุด อ่า อย่างนี้นะคะ ให้เรากดรับสิทธิ์ และแพ็กเกจนี้มีแถมโทรฟรีให้ทุกเครือข่ายเหมือนกัน แต่จำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ นาทีเท่านั้น ถ้าคุณโทรเยอะโทรเกิน เติมเงินเข้าไปต่างหากนะคะ ก็เติมเงินให้ครบ สองร้อย บาทนะ กดรหัสดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน หนึ่งสองสามเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ถูกไหม ถูกนะคะ สองร้อย บาทเนี่ย ใครที่ต้องชันต้องการเอาไปใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังคนละครึ่งอะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าจะไปดูหนังฟังเพลงอะไรเยอะๆพวกเนี้ย ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ดูหนังสั้นละครสั้นอะไรพวกเนี้ย คุณต้องใช้โปรที่แพงกว่านี้ อย่างเช่น สามร้อย หรือเอาไม่อั้นไม่ลดสปีดไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดในเครือข่ายของ TrueMove ก็มีนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ แต่แพ็กเกจนี้จะไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ จะได้อินเทอร์เน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตไม่ลดสปีดเลยนะคะ ราคานี้ก็ถ้ารวมภารวมภาษีแล้วนะคะ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเนาะ ถ้าใครต้องการสมัครนะคะ เติมเงินนะ ให้ครบแล้วกดรหัสนะคะ ต่อมาจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ที่ขายดีก็คือราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้เน็ตเต็มสปีดเลยนะคะ เน็ต ห้าจี เต็มสปีดจำนวน หนึ่งร้อย กิกนะคะ แล้วก็เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้ว มีรหัสให้กดรับสิทธิ์เน็ตเต็มสปีดแถมฟรีมาให้อีก ยี่สิบ จิก รวมแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกนะคะ ถ้าเราใช้งานครบหมดแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ต่อที่ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิตไม่ลดสปีดนะคะ แพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ ถ้าต้องการสมัครเติมเงินให้ครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วกดรหัส ดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน เจ็ดห้าเก้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ และจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ก็ สามร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน อ่า ถูกลงมานิดนึงนะคะ ราคา สามร้อย ห้าสิบ บาทต่อเดือน ได้เน็ตรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ จิกนะคะ จะแบ่งเป็นเน็ตเต็มสปีดนะคะจำนวน สามสิบ จิกนะคะ เป็นเน็ต ห้าจี นะคะ ห้าจี เต็มสปีด สามสิบ จิก แล้วก็เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตอีกจำนวน หกสิบ จิกนะคะ เมื่อสมัครเรียบร้อย มีข้อความเด้งเข้ามา คุณได้รับเน็ตฟรีเต็มสปีดจำนวน ยี่สิบ จิกอีกนะคะ ให้กดรับสิทธิ์ ทั้งหมดเนี่ย เมื่อเราใช้งานครบแล้ว หลังจากนั้นก็จะใช้ต่อที่ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต ไม่ลดสปีด ได้แถมโทรฟรีอีกนะคะ แพ็กเกจนี้โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเลยนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนก็โอเคนะคะ ถ้าใครต้องการใช้เน็ตที่มีความเร็วเยอะนะคะ เต็มสปีดเนาะ อ่า กดรหัสนะ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเจ็ดสี่หกสี่สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจที่ถูกที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ แพ็กเกจนี้ก็สามารถสมัครได้นะคะ แต่ว่ามันจะได้เน็ตคือแค่ สิบ จิกเท่านั้น ความเร็วแค่ สอง เมกนะคะ ช้าไม่เร็วนะคะ แล้วถ้าหมด สิบ จิกแล้วความเร็วก็ปรับลดลงเหลือแค่ หกสิบสี่ เค เท่านั้น ถือว่าน้อยมากนะคะ ไม่ค่อยมีใครสมัครเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่พอเท่าไหร่เนาะ เพิ่มอีกแค่ ห้าสิบ บาทได้ สองร้อย ได้ สี่สิบ จิกเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรถ้าใครต้องการสมัครนะ ก็กดรหัสดอกจันเก้าร้อย ดอกจันหนึ่งสองสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ แพ็กเกจทุกแพ็กเกจที่หมอนแจ้งเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ซื้อซิมใหม่ลงทะเบียนหรือย้ายค่ายมาสมัครได้ ถ้าเป็นซิมเก่าบางเบอร์สมัครได้บางเบอร์สมัครไม่ได้นะคะ ต้องแจ้งก่อนแล้วของ True Move เน็ตไม่หมดทบได้นะคะ สมมติเราใช้เดือนเนี้ยเน็ตเหลืออีก ห้า กิกเนี่ย สามารถเอาไปทบเดือนถัดไปได้นะคะ อ่า ก็ยังใช้ได้เน็ตเหลือทบได้ในเดือนถัดไป แต่ต้องสมัครแพ็กเกจเสริมต่อโปรก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามหมอนได้นะคะ อันนี้เป็นสมัครของ True Move ในเดือนตุลาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ